นผูกพัน
เมื่อไรไม่รู้ เธอจะกลับ
เชิญครับ
กลิ่นควันไฟไปทำอะไรมาเนี่ยฮะ
อ๋อ ผมผมไปช่วยเขา ช่วยเขาเผาใบไม้ในสวนหลังบ้านมานะครับ
อ้าว แล้วทำไมไม่ไปอาบน้ำอาบท่ากันล่ะฮะ
ผมรอคุณปู่อยู่ไงครับกะว่าจะขออนุญาตคุณปู่ไปงานคืนนี้ด้วยครับ
ไปสิ ไปอาบน้ำอาบท่าเสร็จแล้วก็ให้เวทเขาไปส่งก่อน
แล้วคุณปู่ไม่ไปด้วยกันนะครับ
ปู่คงไปถึงงานประมาณสักสองทุ่ม
ครับ ถ้างั้นผมไปอาบน้ำอาบท่าก่อนนะครับ
อ่า
เฟื่องมันตื่นเต้นไม่หายเลยนะยังไงซะเราก็ต้องทำให้โฆษณาชิ้นเนี่ยเป็นที่ถูกใจเขาให้ได้นะพี่เชื่อว่ามันจะเป็นชิ้นเอกของเราเลยนะ
ออกมาดีแน่ๆค่ะพี่
<laughs> นะต้องขอบคุณทุกคนนะ จะต้องผลักดันให้เป็นชิ้นเอกของเราเลยล่ะ เอ้า อาจารย์ อาจารย์คะ เหงาไหมคะเนี่ยอยู่คนเดียวเลย
อ๋อ ไม่เหงาหรอกครับผมก็หาอะไรว่างๆทานไปเรื่อยครับ
อ๋อค่ะเออเออถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวยังไงฝากเรื่องดูคิวให้ด้วยนะจ๊ะพี่จะไปคุยกับดรเจิมรักซะหน่อยนะ
ค่ะตามสบายค่ะพี่
เออ ขอตัวนะคะ
ครับตามสบายเลยครับ
เออ ไปจืด เฮ้ย
จ้ะจ้ะไปคุยกันนะ บอกมีคิวอะไรด้วยอ่ะจ๊ะเฟื่อง
อืมก็เดี๋ยวมีฉายหนังโฆษณาใช่ไหมตอนสองทุ่มสี่สิบห้า
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีโชว์ตัวทีมงานทุกคน
โชว์ตัวทีมงานงั้นโชว์ตัวเฟื่องด้วยป่ะ
อืม
อ๋อเหรอเอาแล้วเริ่มงานกี่โมงอ่ะ
ก็ประมาณสองทุ่มเดี๋ยวเจ้าสัวเจิมศักดิ์จะมากล่าวเปิดงาน
โหอีกตั้งนานนะงั้นหาอะไรทานก่อนไหม ไปไปตรงนี้ดีกว่าป่ะ
ขอบคุณค่ะ
โทษครับ สวัสดีนะครับคุณเฟื่องเจอกันอีกจนได้นะฮะ
คุณพีรพัฒน์เอง
อ้าว อาจารย์ก็มาด้วยเหรอครับ เส้นใหญ่เหมือนกันนะครับอาจารย์
แน่นอนอยู่แล้วพีรพัฒน์ เออเฟื่องเดี๋ยวผมไปหาของว่างให้ทานแล้วกันนะ มา
คุณเฟื่องครับ สร้อยเส้นนี้เนี่ย คุณปู่ผมเป็นคนให้คุณเฟื่องหรือเปล่าครับ
อ๋อ ทำไมคะ คุณคุณพีรพัฒน์ห่วงสร้อยเส้นนี้เหรอคะ
ไม่ใช่ครับแต่ว่าผมผมเกรงว่ามันจะเป็นอันตรายกับคุณนะ
เออ ถ้าคุณพีรพัฒน์อยากได้สร้อยเส้นนี้กลับไว้ในตระกูลของคุณ ดิฉันก็ยินดีจะคืนให้ค่ะ
ไม่จำเป็นหรอกเฟื่อง ตระกูลราชเสนาคงไม่ใช่เป็นพวกที่กลับคำไปมาหรอกนะ เพิ่นว่าคุณเจิมศักดิ์เนี่ย ให้สร้อยเส้นนี้กับเฟื่องด้วยเจตนาบริสุทธิ์ผมเป็นพยานได้ ก็คงจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องคืนให้กับใคร
ที่ผมพูดเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องผลประโยชน์นะครับ คนอย่างผมไม่ได้คิดได้แค่นั้นนะ แต่มันคือความปลอดภัยของคุณนะครับคุณเฟื่อง
คุณพีรพัฒน์เข้าใจนิดนึงนะคะ ว่าที่ท่านเจ้าสัวเจิมศักดิ์ให้สร้อยเส้นนี้ดิฉันเนี่ยแทนการขอบคุณ ที่ดิฉันตั้งใจทำงานให้ท่าน ไม่ได้มีความหมายอื่นเลยค่ะ
อืม ก็นั่นน่ะสิ พีรพัฒน์ นายคิดมากไปหรือเปล่าเนี่ย จารย์คิดว่าพีรพัฒน์เนี่ยควรจะสงบจิตสงบใจเอาไว้บ้างนะ
ที่ผมพูดกับคุณเฟื่องเนี่ย มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องภายในครอบครัวผมนะครับ ผมว่าอาจารย์คงไม่เกี่ยวหรอกครับ
นี่พีรพัฒน์พูดอย่างนี้มันไม่แรงไปหน่อยเหรอฮะ ที่ผมพูดไปเนี่ยพูดในฐานะที่คุณน่ะเป็นลูกศิษย์ของผมนะ
ผมรู้ครับ ว่าผมกำลังทำอะไรอยู่ ทุกอย่างที่ผมทำเนี่ย ผมตั้งใจและเจตนาให้มันเป็นแบบนั้น ขอบคุณนะครับที่เตือน คุณเฟื่องครับ ถ้าคุณเฟื่องรักตัวเองนะครับ ถอดสร้อยเส้นนั้นออกมาเดี๋ยวนี้เลยครับ เดี๋ยวนี้เลยครับคุณเฟื่อง
นี่พอแล้วนะพีรพัฒน์ เฟื่องเป็นเพื่อนของผมเพราะฉะนั้นคุณควรจะเลิกยุ่งเรื่องส่วนตัวของเขาสักที
อาจารย์เนี่ยนะครับต้องเสียใจ
ผมว่าออกไปเคลียร์ข้างนอกดีกว่าไหม
กวินไม่เอานานะ
ไปไปข้างนอกเดี๋ยวนี้เลยไป มานี่ นั่งลง
ออกมาแล้วกลับเลยไหมกวิน
เดี๋ยวกัน คุยกันเลยดีกว่านะ ผมจะขอคุยกับคุณเป็นครั้งสุดท้ายนะ เลิกมาสร้างความวุ่นวายกับเพื่อนของผม
คุณเฟื่องครับ ถอดสร้อยเส้นนั้นออกเถอะครับ แล้วก็อย่าเชื่ออะไรปู่ผม ท่านจะทำร้ายคน ต้องเชื่อผมนะครับ คุณเฟื่องต้องเชื่อผมนะครับ ผม ผมขอ
เฮ้ยกวิน อย่า ท่านสมรัก
มีอะไรครับพี่ ไม่มีอะไรหรอกครับ แค่เรื่องเล็กน้อยฮะ คุณเฟื่องครับ วันนี้คุณอาจจะยังไม่เข้าใจผม แต่วันหนึ่งข้างหน้าคุณจะได้รู้ครับ ว่าผมเจตนาดี
มานี่ไปกับลุง
กลับไหมกวิน
ไม่จำเป็นหรอกเฟื่อง เราทำงานของเราให้เสร็จดีกว่า อย่าไปสนใจเรื่องเล็กน้อยแบบนี้นะ ไปเถอะนะอย่าไปสนเลย
คุณท่านคะ
ฮะ
ดิฉันวางรองเท้าที่ท่านสั่งไว้หน้าเรือนแล้วค่ะ
อ่าดีละ บอกเวทให้ไปรอได้เลยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวฉันออกไป
ค่ะ คุณท่าน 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 คุณท่านคะคุณท่าน คุณท่าน